ดูเรื่องของการใช้ประโยชน์จากที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยเดินหน้าสำรวจแปลงที่ดินและการใช้ประโยชน์ที่ดินไปแล้วตอนนี้ 24 ล้านแปลงครับและเตรียมเร่งสำรวจให้แล้วเสร็จในอีก 33 ล้านแปลงภายในปี 2560 ติดตามจากรายงานคุณเฉลิมสิริหนูดีครับ
ความคืบหน้าการสำรวจแปลงที่ดินทั่วประเทศโดยกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยทั้งแปลงที่ดินที่มีโฉนดที่ดินและนส.3 ไว้ในฐานข้อมูลระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งมีเป้าหมายสำรวจให้ครบทั้ง 33 ล้านแปลงภายในปี 2559 ขณะนี้ได้สำรวจไปแล้วกว่า 24 ล้านแปลงเหลืออีกจำนวน 9 ล้านแปลงนอกจากนี้กรมที่ดินยังเร่งสำรวจการใช้ประโยชน์ที่ดินแต่ละประเภทของทั้ง 33 ล้านแปลงให้เสร็จภายในปี 2560 ซึ่งจะเป็นพื้นฐานในการดำเนินการของภาครัฐโดยเฉพาะการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างตามร่างพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมาเพื่อให้การจัดเก็บภาษีไม่มีการรั่วไหลสามารถจัดเก็บภาษีได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมาะสมสอดคล้องกับสภาพการที่เป็นอยู่ในปัจจุบันมากขึ้นและจัดเก็บได้ตรงกับประเภทการใช้ที่ดินทั้งที่ดินเพื่อการอยู่อาศัยเพื่อการเกษตรอุตสาหกรรมและพาณิชย์รวมถึงที่ดินรกร้างว่างเปล่าเนื่องจากที่ผ่านมาจะมีการจัดเก็บตามที่ประชาชนมีการแจ้งเท่านั้นจึงทำให้บางครั้งจัดเก็บภาษีได้ไม่ถูกประเภทและทำให้รายได้จากการจัดเก็บภาษีต่ำกว่าความเป็นจริงอาทิกรณีอาคารพาณิชย์ที่มีการแจ้งเป็นที่ดินเพื่อการอยู่อาศัยหรือกรณีที่ดินรกร้างว่างเปล่าไร้ซึ่งการนำมาใช้ประโยชน์ก็จะต้องเสียภาษีในอัตราที่สูงกว่าที่ดินประเภทอื่นทั้งนี้จะทำให้มีรายได้เพียงพอที่จะนำมาใช้ในการบริหารจัดการในเขตพื้นที่ของตนก่อให้เกิดความเป็นธรรมกับผู้เสียภาษีช่วยกระตุ้นให้เกิดการใช้ที่ดินอย่างมีประสิทธิภาพผลักดันให้เกิดการกระจายรายได้การถือครองที่ดินและช่วยลดความเหลื่อมล้ำในการถือครองทรัพย์สินได้อีกทางหนึ่ง
แนวคิดหรือว่าร่างภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ย บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นที่ดินที่ทอดทิ้งไม่ทำประโยชน์นะครับอันนี้อาจจะเสียภาษีแพง มันก็จะเป็นแรงกระตุ้นให้ คนที่มีที่ดินแล้วไม่ได้เข้าทำประโยชน์ก็จะได้รู้ว่าที่ของตัวเองนี่ปล่อยปละละทิ้งไว้นะไม่มีการทำประโยชน์อาจจะต้องเสียภาษีแพงก็คงจะต้องมาให้มีการทำประโยชน์มากยิ่งขึ้นการที่เราจัดเก็บข้อมูลการใช้ประโยชน์เนี่ยก็จะทำให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วก็การจัดเก็บภาษีก็จะเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็เป็นธรรมมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
สำหรับการสำรวจแปลงที่ดินและการใช้ประโยชน์ของแปลงที่ดินนั้นจะแยกออกเป็น2พื้นที่ได้แก่พื้นที่เมืองและพื้นที่ชนบทเนื่องจากสภาพทางกายภาพของทั้งสองพื้นที่มีความแตกต่างกันโดยพื้นที่เมืองจะใช้รถเคลื่อนที่ติดกล้องที่สามารถเก็บภาพได้360องศาลักษณะเช่นเดียวกับ Google Street View
ในชุมชนเมืองเมืองใหญ่ๆเมืองที่เป็นเมืองเศรษฐกิจเมืองหลักเนี่ยก็จะใช้วิธีการ ดูใช้รถเนี่ยเขาเรียกเป็นรถโมบายนะครับเป็นรถโมบายนี่วิ่งออกไปจะมีกล้องซึ่งกล้องนี้มันจะดูได้360องศาเลย
และในส่วนของพื้นที่ชนบทจะใช้วิธีการสำรวจโดยภาพถ่ายทางอากาศซึ่งจะสามารถเห็นภาพได้โดยรวมเนื่องจากสภาพการทำประโยชน์ในพื้นที่โดยทั่วไปยังมีไม่มากพอด้านความเคลื่อนไหวของประชาชนในการโอนที่ดินขณะนี้ยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงมากนักเนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่น่าจะรอความชัดเจนเมื่อกฎหมายมีการประกาศใช้อย่างเป็นทางการต่างจากช่วงที่ภาษีมรดกมีผลบังคับใช้ซึ่งช่วงนั้นมีประชาชนเข้าข่ายเสียภาษีมาดำเนินการโอนที่ดินให้กับทายาทหรือญาติพี่น้องจำนวนมากรวมถึงช่วงใกล้สิ้นสุดการลดหย่อนค่าธรรมเนียมการโอนในช่วงสิ้นเดือนเมษายนที่ประชาชนมาใช้บริการอย่างหนาแน่นจึงเชื่อว่าประชาชนน่าจะรอให้กฎหมายบังคับใช้อย่างเป็นทางการ